สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ป้ายหยุดรถไฟพญาไทนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเชื่อมกับรถไฟฟ้า บี ที เอส กับรถไฟฟ้า Airport Rail Link สถานีพญาไทนะครับ ด้านหลังของผมก็เป็นชุมชนบุญร่มไทรนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็มีบ้านคนเยอะเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้เขาทำการรื้อนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาถ่ายรถจักรไอน้ำวันพ่อแห่งชาตินะครับ ซึ่งรถจักรไอน้ำคันนี้ก็จะไป ชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้สัญญาณไม้กั้นก็ดังแล้วนะครับ คราวนี้จะเป็นขบวนรถจักรไอน้ำแปซิฟิก หมายเลข เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพนะครับ คราวนี้ จะเป็นขบวน เก้าศูนย์สาม นะครับแล้วเที่ยวกลับจะเป็น เก้าศูนย์สี่ ตอนนี้ผมเริ่มเห็นควันขโมงมาแต่ไกลแล้วนะครับ ในกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ วันนี้รถจักรไอน้ำจะวิ่งในวันพ่อแห่งชาตินะครับ เสียงหวีดโหยหวนมากนะครับ ค่อยๆมาอย่างช้าๆนะครับอดใจรอกันอีกนิดนึงนะฮะ มีนกมาแย่งซีนด้วยนะ สำหรับภารกิจถ่ายรถจักรไอน้ำวันพ่อแห่งชาติก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Coconut Station คนรักรถไฟนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ